สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ ผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวกองทุน ICfunded นะครับเพื่อนๆ หลายคนรู้จักแน่นอนนะครับ ก็เขาเป็น Broker นะครับ IC Market นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีฐานลูกค้าอยู่ทั่วโลกนะครับ แล้วก็เปิดมาให้บริการมาอย่างยาวนานนะครับ เขาได้หันมาลงทุนในกองทุนนะครับ หรืออุตสาหกรรม prop firm นะครับเพื่อนๆ ซึ่งได้ชื่อว่า ICfunded นะครับเพื่อนๆ หลายคนรู้ข่าวนี้แล้วว่าเขาจะเปิดเร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังเขาดาวเหลือ 6 วันนะครับกับอีก 23 ชั่วโมง ซึ่งเขาจะเปิดในวันที่ 28 เมษายนนะครับช่วงบ่าย 2 ใครหลายๆ คนก็จะสามารถมาสมัครแล้วก็มาสมัครสอบ เทรดกองทุนได้นะครับเพื่อนๆ โอเคเนาะก็หลายคนคงจะรอกันอยู่นะครับ ผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นเนาะหน้าตาเว็บไซต์นะครับ มาให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่าทาง ICFunded มีอะไรน่าสนใจนะครับ แล้วก็มีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าตาใน dashboard นะครับของสำหรับคนที่จะสมัครกองทุนเนาะสมัครสอบนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีวิดีโอโปรโมทนะครับว่าที่แน่ๆนะครับเพื่อนๆที่แน่ๆนะครับทาง ICFunded นี่เขามี C Trader แน่นอน1,000,000%นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าการเทรดพอร์ตปกตินะครับ พอร์ตส่วนตัวเขาก็จะมี C Trader ให้บริการอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะเรามาเริ่มดู evaluation กันนะครับเพื่อนๆ หรือการสอบแบบปกตินะครับ สอบแบบ 2 เฟสนะครับเพื่อนๆ ก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ เหมือนทั่วๆไป แต่ Profit Target นะครับเพื่อนๆ เฟสแรกจะอยู่ที่ 10%เนาะ เฟส 2 จะอยู่ที่ 5%นะครับ โอเคนะครับสำหรับ Profit Target ผมบอกไปแล้วนะครับ มาดู Account Size นะครับเพื่อนๆ Account Size ของทางกองทุน ICfunded นะครับเขาเล่นตั้งแต่ Account Size เล็กๆนะครับ เริ่มต้นที่ 5,000 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ 5,000 ดอลลาร์ 10,000 นะครับ จนไปถึงแสนนะครับ แล้วก็มีมากกว่า 100,000 ก็คือ 250,000 นะครับ แล้วก็สูงสุดนะครับเพื่อนๆ สูงสุด 500,000 ดอลลาร์นะครับ โอ้โห ถ้าใครคิดว่าตัวเองฝีมือช่ำชองนะครับ หรือว่ามีความสามารถนะครับ ก็สามารถ อันนี้ผมแนะนำเลยว่าสามารถเสี่ยงกับกองทุนที่พอร์ตที่โตได้นะครับเพื่อนๆ อย่างเช่น ใครจะสอบแสนก็สอบเลยนะครับ 200,000 ก็สอบเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าICfunded นี่เขาเป็นเจ้าของเดียวกันกับIC Market เนาะไม่ใช่ว่าเขาจะดีนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเขาจะจ่ายเงิน อันนี้เรายังไม่รู้นะครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าการ pay out เขาจะ reject หรือเปล่า เขาจะปฏิเสธการถอนหรือเปล่า อันนี้เรายังไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครเคยสอบนะครับเพื่อนๆ แต่นะครับบริษัทของเขาก็น่าไว้วางใจนะครับ เพราะว่าเขาเปิดให้บริการเป็นโบรกเกอร์มายาวนานนะครับ อันนี้หลายคนก็รู้ดีนะครับ นี่ผมถึงจะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับรีวิวของทาง ICfunded นะครับ ซึ่ง ทั้ง Partnership ของทาง Thailand นะครับก็ออกมาบอกแล้วนะครับมาพูดแล้วนะว่าเป็นบริษัทเดียวกันจริงๆกับ IC Market นะครับอันนี้ก็หลายคนคิดว่า เป็นบริษัทที่แบบเหมือนตั้งชื่อเหมือนกันเฉยๆนะครับไม่ใช่นะครับเป็นบริษัทเดียวกันนะครับเขามา ลงทุนในอุตสาหกรรมกองทุนจริงๆนะครับเพื่อนๆโอเคพูดออกไปยาวแล้วนะครับมาดูMin Max Trading Day นะครับเพื่อนๆก็คือเทรดขั้นต่ำนะเพื่อนๆอย่างละเฟสนะก็คือเฟส1เทรดขั้นต่ำ5วันนะครับเฟส2ก็เทรดขั้นต่ำ5วันอะไรประมาณนี้นะครับส่วน Max Trading Day หมายถึงTrading Period นะครับเพื่อนๆ Unlimited นะครับนั่นก็คือไม่จำกัดวันสอบนะเพื่อนๆเข้าใจไหมก็มาดูMax Daily Loss นะครับหรือ Daily Drawdown นะครับก็อยู่ที่ 5% เหมือนกับกองทุนทั่วๆไปนะครับแล้วก็ Max Loss นะครับจะอยู่ที่ 10% นะโอเคไหมครับ มาดูAvailable Leverage นะครับก็อยู่ที่ 50 ต่อ 1 สำหรับForex แล้วก็ทองคำนะครับเพื่อนๆแล้วก็ 10 ต่อ 1 กับ Indie แล้วก็ Community นะครับเพื่อนๆแล้วก็ 5 ต่อ 1 ก็น่าจะเป็นของพวกเกี่ยวกับคริปโตอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าให้ leverage ไม่น่าเกลียดนะครับก็โอเคเลยนะครับ Live Account นะครับเพื่อนๆ Profit Share นะจะเริ่มต้นที่ 75 กับ 25 นะครับก็คือเราจะได้ 25 นะครับแล้วก็แบ่งทางกองทุน 25 นะครับเพื่อนๆหลังจาก after a month นะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นการถอนนะครับเพื่อนๆกฎของทางกองทุนนี้นะครับผมไปอ่านดูนะครับเขาจะให้ ถอนนะครับ ทุกๆ 14 วันนะครับเข้าใจไหมนับจากการซื้อขายครั้งแรกทุกๆ 14 วันนั่นก็เป็นประมาณว่าครึ่งเดือนถอนครึ่งเดือนถอนนะครับเพื่อนๆเราน่าจะถอน 2 ครั้งนะครับถึงจะได้payout ที่ 80 ถึง 20 นะครับเพื่อนๆหลังจาก 1 เดือนนะอันนี้อ่านแค่นี้ก็น่าจะรู้นะครับกฎของเขาแต่เริ่มแรกถอนครั้ง 2 ครั้งแรกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 75 กับ 25 นะครับเพื่อนๆ เนาะนึกภาพออกนะครับคิดตามทันเนาะหลังจาก 1 เดือนนะครับเขาจะให้เรา 80 20 นะครับนั่นก็คืออาจจะเป็นการถอนครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมาดูราคาครับไม่น่าเกลียดนะครับไม่แพงเวอร์วังนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะครับAccount Size 5,000 จะเริ่มต้นที่ 49 ดอลลาร์นะครับก็ 10,000 อยู่ที่ 99 ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ถูกนะครับแต่ก็ไม่ได้แพงนะครับเพื่อนๆ 25,000 นะครับ149 50,000 289นะครับแล้วก็ 100,000 นะครับจะอยู่ที่ 499 เนาะก็เกือบ 500 ดอลลาร์นะครับก็เปรียบเทียบถ้าเป็นหมื่นก็อยู่ที่ประมาณเกือบ100 ดอลลาร์เช่นกันนะครับส่วน 100,000 จะอยู่ที่ประมาณเกือบ 500 ดอลลาร์นะครับ 250,000 นะครับ Account Size ที่ใหญ่ขึ้นนะครับจะเริ่มต้นที่ 1,249 ดอลลาร์นะครับแล้วก็พอร์ต Account Size ที่สูงสุดนะครับก็คือ 500,000 นะครับ จะมีค่าสอบค่าฟรีอยู่ที่ 2,498 นะครับ เกือบ 2,500 ดอลลาร์นะครับ ก็ไปคิดเป็นเงินไทยกันได้นะครับว่าแบบไหนมันเหมาะสมกับเรานะครับ <laughs> แบบไหนมันเหมาะสมกับเราเนาะเราก็สมัครไปนะส่วนกฎนะครับเพื่อนๆกฎ routine เบื้องต้นนะครับ ผมเข้าไปอ่านนะครับเขาก็ห้ามเรื่องการเทรดที่ไม่เหมาะสมนะครับ นั่นก็คือการที่ทำเทรดไม่เหมาะสมเทรดที่เป็นผิดกฎอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ไม่เหมาะไม่สมควรนะครับ แต่เขาไม่ได้เขียนบอกนะครับ เรื่องการว่าเทรด ข่าวได้หรือเปล่า อันนี้ไม่มีนะครับ ผมยังอ่านไม่เจอนะครับ ยังอ่านไม่เจอนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าเราน่าจะรู้ตอนช่วงที่เขาเปิดกองทุนนะครับ แล้วก็ข้อ2นะครับก็คือเราไม่รู้นะครับว่าเขาให้ถือข้ามสัปดาห์หรือข้ามวันได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ เราต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากที่เปิดแล้วเราลองสมัครสอบกันนะครับ มันจะมีกฎอะไรตุกติกจุกจิกอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆของทางกองทุน ICFunded นะครับเพื่อนๆ หลายคนถ้าสนใจหรือว่าชอบก็มาสมัครกันได้นะครับ แล้วก็มาสอบมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆชมเกี่ยวกับอัปเดตเรื่องแวดวงกองทุนด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ